ดอกไม้สวยไหมลูก
สวยไหมคะ
สวยไหมคะ
ชอบไหมคะ ยังไงคะ
มันสวยมากๆเลย
เหรอ เหรอ
มีสีอะไรบ้างลูก นะมีสีอะไรเนี่ย มีหลายสีเลย ไม้สวยมีหลายสีเลยโอ้โห ชอบมากเลยค่ะ เจ้าตุ๊กตาด็อกแดก ฮะ นี่เอาอันไหนคะ เอาสีอะไร โอเคเอาหมดเลยเหรอ เอาทุกสีเลยเหรอคะ อืม <laughs> อ่า ชอบของหัวด็อกแดก เออ ชอบจังเลยอ้าว อืมอร่อยไหมแขนคุณยายอร่อยไหม ได้